เฮ้ย เนาะอุ้ยอยากจะทำอยู่แล้วเนาะ โอ้ย stream ช้าไป stream มันช้า ไม่มีเวลาเลย ตอนนี้จะทำอะไรดี ไม่รู้ว่าทำอะไรดีเล่นอะไรดีวะ มีใครเล่นอะไรไหม เอ่ม ไม่ได้คิดล่วงหน้าด้วยเลย ไม่ได้คิดล่วงหน้า เล่นแบบไอเดีย คิดไม่ออกเพิ่งตัดคลิปยาวมาได้จะเสร็จกำลังทำหน้าปกอยู่เนี่ย กำลังทำหน้าปกอยู่ ไม่รู้เล่นแมปอะไรวันนี้กำลังวุ่นวายอยู่ เล่นกับพี่เมื่อวานสนุกมากเออขอบคุณครับน้อง ลือคลิปยาวตัดเสร็จแล้วแต่ยังทำหน้าปกไม่เสร็จก็ใจไหม ยังทำไม่เสร็จ ยังทำไม่เสร็จเดี๋ยว stream ก่อนเห็นเวลามันเลยเลย stream ก่อนเล่นแบบใดดี อ่านี่แล้วกัน คิดไม่รู้เลยเล่นก่อนนะหาลองเล่นแบบนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ยเล่นแบบนี้แทนแล้วกันเนาะเออ เอาแบบนี้ไปก่อนเอาแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยนี้ทีหลังเอา เพราะว่าไม่รู้จะเล่น map อะไรไอ้ map บาง map ที่กูอยากจะเล่นก็เล่นไม่ได้ด้วย โอ้โหเล่น map ไม่ได้ได้สิ อะไรอ่ะเดี๋ยวเราอ่านแชทนะครับเดี๋ยวอ่านแชทแป๊บนึง โอ้ shit bad holy โอ้ no เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้แล้วเฮ้ยช่วยด้วย เสียงกูแหบหมดแล้วไอ้ที่ทำคลิปมาเสียงไม่ได้แหบหรอกแต่ตัวสับคุณเจ๊เนี่ย เฮ้ยสาระ stream แพ้ได้ไหม เอ้ยยังไม่ทันได้เริ่มเลย ฮัลโหลยังไม่ทันได้เริ่มเลยจะต้องตัดอีกแล้วเหรอ ทำอะไรไม่ได้อ่ะ อ่าเอาสูตรก่อนแล้วกัน อุ้ยเอาเอาไม่ได้แล้ว เอออ่ะเล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเล่นแบบนี้ไปก่อนไป ดู stream ไปก็ stream ไป อันนี้เขาต้องการอะไรอ่ะตัวนี้เอาไป ไม่รู้ว่าแต่รู้แต่พิมพ์ไปก่อนอ่ะข้อสอบผมเยอะมากโอ้น้อง ข้อสอบเยอะจริง เยอะกว่าที่คิดหรือเปล่า อังกฤษไม่อังกฤษเขาลอกไปสี่สิบกว่าข้อหรือเปล่าไม่รู้ จำไม่ได้นะจะลอกไปสี่สิบข้อก่อน ควรตัดไลฟ์สดดีไหมเนี่ย สุกเล่นไม่ได้ ไม่ห้าสิบแปดข้อ ตายครับน้องห้าสิบแปดข้อ ตาย แง่แก่ ตายอย่างนั้นต้องตาย ตายอย่างเดียว เล่นไม่ได้ เอ้ยก็เล่นได้นี่หว่า โอเค อืม เล่นได้นี่หว่า โอ้โหห้าสิบแปดข้อน้อง พี่ว่าควรตัดต้องตัด live stream ว่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ live stream ไปยาวเลย เอาสัก สองชั่วโมงไหม เอาสองชั่วโมงไหมพรุ่งนี้แต่วันนี้ขอเลื่อนไปก่อน โทรศัพท์เป็นอะไรไม่รู้ ขอเลื่อนไว้ก่อนแล้วกันนะครับน้อง เลื่อนไว้ก่อน ขอเลื่อน